มาแล้วครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้เรามีไม้สวยๆมาฝากครับผมนะเป็นโกศลไม้ทนแดดครับเข้าหน้าหนาวแล้วครับผมนะไปปลูกต้นโกศลกันได้เลยครับผมนี่ต้นนี้สวยไหมฮะช้างข้าวโบดครับผมนะนี่จากสองร้อยยี่สิบบาทครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษครับให้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนี่อ่ะสวยๆแบบนี้ครับฟอร์มสูงด้วยนะช้างข้าวโบดต้นนี้ครับเราทำฟอร์มไว้ให้ท่านแล้วครับไปถึงนะไว้สวยๆกลางแจ้งได้เลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะอ้าวมีใครรับก็เอาไปครับช้างข้าวโบดครับพี่น้องครับนะฟอร์มสูงมากฮะดูครับผมนะอ้าวมีใครรับต้นนี้ช้างข้าวโบดครับตามด้วยต้นต่อมาครับผม
ไม้สเปน
ต้นนี้ไหมสเปนครับผมนี่ไม้สวยๆฮะอยู่แดดได้เลยทีเดียวครับผมนะไหมสเปนครับจากสองร้อยห้าสิบไอ้สองร้อยยี่สิบบาทฮะให้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับไหมสเปนครับตามด้วยต้นต่อมาต้นนี้ พระ
รัตนโกสินทร์
ฮะ
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์ฮะต้นนี้ฮะรัตนโกสินทร์นะไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปลูกกลางแจ้งลายใบสวยมากเห็นลายใบไหมฮะนะลายใบสวยสักขนาดนี้ครับเอาไปได้เลยครับรัตนโกสินทร์ครับ
เก็บกระโห้
ตามด้วยต้นต่อมาเกล็ดกระโห้ครับยิ่งกัดสียิ่งเหลืองฮะ
กระถางสิบเอ็ด
นะแล้วสวยมากฮะกระถางใหญ่เลยทีเดียวครับสิบเอ็ดนิ้วกันไปเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาฮะหลิวไต้หวันครับผมนี่หลิวไต้หวันฮะนี่ฮะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมนะหลิวไต้หวันครับกัดสีสีเหลืองครับผมอ่ะต้นต่อไปครับต้นนี้ฮะ นะต้นนี้มีชื่อว่า
สาวเชียงรายหรือ
สาวเชียงรายหรือ
Queen of สยาม
Queen of สยามครับนี่สูงมากเลยนะต้นนี้นะประมาณแปดสิบเซนเลยทีเดียวจากสองร้อยห้าสิบวันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีกันไปเลยทีเดียวครับตามด้วยต้นต่อมาครับ
วิสันตาวี
วิสันตาวีครับไม้ใบสวยนะฮะนี่ฮะนะวิสันตาวีหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับผม
ช้างกินเลี้ยง
ต้นนี้ฮะช้างกินเลี้ยงครับนะอ้าวมีใครรับช้างกินเลี้ยงก็เอาไปได้เลยฮะนะไปทำพันธุ์นะนะอยากให้เขาแตกไวก็ต้องตัดยอดพี่น้องนะช้างกินเลี้ยงตามด้วยต้นต่อมาครับแหมสูงเลยทีเดียวตีเพชรครับพี่น้องครับนะฟอร์มสูงมากฮะต้นนี้นะดูฮะไว้นานไม่นานพี่น้องก็ดูแล้วกันนะ
มีเพชร กินตะไคร่น้ำนะ
อ๋อ นะนี่แดงๆแบบนี้ครับตีเพชรครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาต้นนี้ครับ
เดียวสายรุ้ง
เกลียวสายรุ้งครับยิ่งอยู่แดดยิ่งแดงครับผมอยากให้เขาแตกกิ่งสาขาไวก็เหมือนที่บอกครับผมนะตัดยอดพี่น้องตัดยอดรับรองครับผมกิ่งสาขาเพียบฮะ แล้วก็ต้นนี้ฮะ
เจ้าสัว
ตามด้วยเจ้าสัวครับยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูเอ้าไม่มีสีบ้านในหัวมีแต่ในร่มเลยพี่น้องฮะนะสีเลยไม่ออกเอ้าไปไว้บ้านท่านนี่สีออกเลยทีเดียวครับผมนะเจ้าสัวครับ
ย
แล้วตามด้วยต้นนี้ครับแม่ไม้แพงเลยทีเดียวฮะม่วงสาหลีครับนี่เราเอาดอกตูมมาให้ท่านครับผมนะจากสองร้อยห้าสิบบาทให้ไปครับนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับนะม่วงสาหลีครับผมแล้วตามด้วยต้นนี้ฮะ
รักแรกพบ
รักแรกพบนี่เรามีสองสีฮะ รักแรกพบนี่ สีแดงครับแล้วรักแรกพบสีเหลืองครับผมนะแล้วออกดอกได้ทั้งปีพี่น้องสวยๆแบบนี้ฮะรักแรกพบครับผมนะหน้าหนาวแบบนี้เอาไปจัดบ้านจัดเรือนกันได้เลยอ้าวใครสนใจต้นไหนครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับแอดไลน์ได้เลยไปแล้วครับสวัสดีครับผม